รีวิว ขี่จักรยานส่งอาหารในต่างประเทศกวาดรายได้เกือบ 200,000 บาท โดยเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ทำการแชร์ประสบการณ์การทำงานในเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย และได้บอกเล่าเรื่องราวผ่านข้อความไว้ว่าทำงานที่ออสเตรเลียครบ 1 เดือนพอดีกับรายได้ประมาณ 7,236 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราวๆ 180,900 บาท กับอาชีพ Uber Eats ขับจักรยานไฟฟ้าส่งอาหาร และในระหว่างทำงานก็รู้สึกแฮปปี้ได้ปั่นจักรยานชมเมืองไปด้วย และก็ได้บรรยายถึงบรรยากาศรอบเมือง และอาชีพไรเดอร์ที่นี่อำนวยความสะดวกแก่พนักงาน เพราะว่าลูกค้าต้องจ่ายเงินก่อนเท่านั้น โดยไรเดอร์ไม่ต้องสำรองจ่ายเงินก่อน และถ้าลูกค้าไม่มารับของภายใน 5 นาที เราสามารถเอาของกลับไปกินได้เลย ทำงานวันละ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน และในการขับ Uber จะมี quest ให้ทำเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นในช่วงโควิด กฎการทำงานอนุโลมให้ทำงานได้เยอะขึ้น และรายได้ขึ้นอยู่กับความขยันและเมืองที่วิ่ง และรายได้ที่มาทั้งหมดยังไม่หักกับภาษี ซึ่งเธอก็ได้คำนวณที่พักประมาณ 1,200 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราวๆ 29,870 บาท ค่ากินอยู่ที่ 500 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ราวๆ 12,446 บาท ค่าภาษีจ่ายแบบเป็นขั้นบันได แต่เหลือเก็บอย่างแน่นอน